ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้เป็นวันที่สิบหกเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้ผมจะเอาพระ พิมพ์ปกโพนะครับ เอามาลงให้ เอฟ ซี ได้ประดับรับชมนะครับ พระพิมพ์ปกโพนี้ก็สร้างในยุคสมัยนะครับ สร้างในยุคสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับนะครับถ้าที่ท่าน ขึ้นได้ขึ้นของราชนะครับของราชมานะครับสร้างในยุคสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับสร้างในปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบหกนะครับ นะครับ เป็นพระ พิมพ์ปกโพข้างละเจ็ดนะครับข้างละเจ็ดครับคือนับให้ดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับใบหูจะนี่ครับแบบนี้ครับคือมีมีแบบนี้ครับ ข้างนี้ก็เจ็ดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับข้างละเจ็ดก็เป็นสิบสี่ใบโพครับมีใบโพ ใบโพข้างละเจ็ดรวมกันเป็นสิบสี่นะครับพระนี้มีประวัติศาสตร์การบันทึกไว้นะครับสร้างกันในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามขึ้นของราชนะครับแล้วก็สร้างพระใบใบโพข้างละเจ็ดรวมแล้วเป็นสิบสี่ใบนะครับเมื่อท่านเจ้าพระคุณนะครับ สมเด็จพระยันโตพงศรีสมเด็จระฆังในยุคสมัยนั้นนะครับได้สมณศักดิ์เป็นพระราชปัญญาภรณ์นะครับ ขณะนั้นท่านมีอายุได้ห้าสิบหกปีนะครับราวๆประมาณนี้นะครับนะครับเป็นพระที่มีการถูกบันทึกมีการ บันทึกกันไว้นะครับคือในยุคสมัยท่านเจ้าคุณสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีสุรคังนะครับในยุคสมัยนั้น ท่านได้สมณศักดิ์เป็นพระราชปัญญาภรณ์นะครับ ขณะนั้นท่านอายุได้ห้าสิบหกปีนะครับนะครับในสมัยพศสองพันสามร้อยแปดสิบหกนะครับที่ท่านที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามท่านขึ้นของราชนะครับขึ้นของราชในยุครัชกาลที่สามขึ้นของราชในสองสาม สองสามหกเจ็ดหกแปดนะครับหกแปดก็ได้สร้างพระกันนะครับนะครับสร้างพระสองสามหกแปดนะครับนะครับ คือถ้าสองสามหกแปดนี่ครับอายุพระก็จะประมาณเท่าไหร่ครับ สองสามหกแปดก็ร้อยเก้าสิบ โอ้ร้อยเก้าสิบหกปีนะครับประมาณนี้ครับสอง ร้อยเก้าสิบหกร้อยเก้าสิบเจ็ดปีนะครับดูครับพระหน้าปกนะครับพระพระปกโพพูดผิดนะครับพระปกโพครับพระปกโพมีใบข้างละเจ็ดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับดูครับใบหูท่านจะไม่เหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับนะครับมีครับดูดูครับนี่เป็นแบบนี้ครับลงมาอย่างนี้ครับดูครับนี่ครับ สวยครับเนื้อนิกเนื้อแก่งครับปูนแก่งนะครับปูนสวยครับเนื้อปูนแก่งนะครับ นะครับ นี่ครับมีพิมพ์องค์มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับนี่พิมพ์เล็กนะครับมีสองพิมพ์นะครับ มีสองพิมพ์นะครับ เนื้อ นะครับสวยครับไหมครับ สวยมากครับดูครับนี่องค์เล็กนะครับ องค์เล็กนะครับองค์เล็กนะครับ องค์เล็กนะครับ ครับโอ้สวยครับคนโบราณโบราณก็ทิ้งลายเส้นให้เราดูนะครับ สวยมากครับดูครับสวยจริงๆนะครับดูครับ องค์ไม่เท่ากันนะครับดูเทียบให้ดูนะครับ มีเล็กมีใหญ่นะครับเห็นไหมครับมีเล็กมีใหญ่นะครับดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับสวยมากครับ ตอนแรกผมว่าเป็นพระอะไรครับ <laughs> คือทำไมเนื้อแบบนี้ครับปูนแก่งครับสวยจริงๆครับ เนี่ยสวยมากครับดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ นะครับ ถ้าผู้ใดมีไว้ก็เก็บไว้นะครับคือจะได้บอกลูกบอกหลานได้ว่าพระนี้ที่พิพิธภัณฑ์ที่ตะวันออกนะครับเขามีพิพิธภัณฑ์แล้วมีพระแบบนี้คือพระของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระยานโตพรหมศรีสุรคังที่ท่านได้ปลุกเสกไว้ในยุคสมัยท่านเป็น ดำรงตำแหน่ง สมณศักดิ์เป็นพระราชปัญญาภรณ์นะครับในสมัยที่ท่านมีอายุ ห้าสิบหก ปีนะครับในปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบหก นะครับนะครับพิมพ์พวกนี้จะเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับชาวบ้านท่านที่มีฝีมือในยุคสมัยนั้นนะครับดูครับดูข้างหลังครับจะมีรอยคล้ายๆรอยปูไตนะครับนี่เราขยายใหญ่นะครับนี่ครับนะครับเรามีผ้าปูนแก่งนะครับดูครับก็จะเป็นแบบนี้ครับผ้าปูนแก่งนะครับเป็นแบบนี้ครับแต่เขางอกขึ้นมาเป็นก้อนๆนะครับมีเหี่ยวมีหดมีแห้งนะครับเป็นอย่างนี้ครับนะครับแล้วจะมีเม็ดมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ในนี้นะครับนะครับ ครับลองดูนะครับ พระแบบพิมพ์แบบนี้มีมีหลายแบบนะครับมีหลายแบบนะครับนี่ครับสวยนะครับนะครับ มี มีเนื้อแดงมีส่วนผสมมีหลายแบบครับมีมีเนื้อผ้าเก่าด้วยครับมีมีหลายแบบนะครับลองเยอะลงเราจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ นะครับ นี่ครับใบโพเจ็ดใบชัดเจนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชัดเจนนะครับนี่คือ ข้างละเจ็ดใบครับประวัติศาสตร์บันทึกไว้ครับเขาบันทึกไว้นะครับสร้างข้าง ใบพระปกโพข้างละเจ็ดนะครับรวมกันเป็นสิบสี่ครับสร้างในสมัยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับยุคต้นนะครับแล้วก็ในปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบหกนะครับนะครับ นี่นะครับสวยครับ สวยครับธรรมชาติมากนะครับนี่ครับ อันนี้เราเล่าตามประวัตินะครับที่บันทึกไว้นะครับ บันทึกไว้นะครับ เพราะเราเกิดไม่ทันนะครับเราก็อ่านตามประวัติที่ไม่ได้บันทึกไว้นะครับนะครับนี่ครับ ยังธรรมชาตินะครับยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับแต่ใช้ปูนแกร่งนะครับปูนแกร่งนะครับ ปูนแกร่งเพราะปูนแบบนี้ใช้กันมาในสมัย นานแล้วครับปูนแบบนี้ครับ นะครับ สวยมากครับ นะครับเทียบเคียงให้ดูสององค์เลยครับ นะครับเดี๋ยวจะดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะขยายดูเนื้อพระนะครับปูนแก่งจะเป็นยังไงครับเนี่ยคือปูนแก่งครับ พระอย่างนี้เขาไม่ทำออกมาลอกเลียนแบบนะครับเพราะว่า เขาไม่นิยมกันครับเพราะ สมัยก่อนเขานิยมพระปกโพมากครับเอาไปอยู่เป็นร่มโพร่มไทรอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใครมีได้ครอบครองครับแต่มายุคนี้มีการเปลี่ยนแปลงคือมีการเอามาเป็นพุทธพาณิชย์นะครับเอามา เอามาซื้อขายกันนะครับแล้วเขาก็ไม่ค่อยนิยมเพราะว่าเขา ไปเล่นอีกทางทางอื่นนะครับจึงทำให้พระที่ ได้ได้การ ที่มีถูกบันทึกของพระ ของท่านเจ้าคุณท่านปลุกเสกไว้นะครับแล้วก็เลยสูญหายไปเยอะเลยครับพิมพ์หลายๆพิมพ์สูญหายไปเยอะนะครับนะครับเป็นสมัยก่อนคนโบราณโบราณนิยมมากนะครับนิยมมากนะครับพระพระพิมพ์แบบนี้นะครับพระนี้จะมีมีมีเศษพระเก่านะครับ ส่วนผสมนะครับ มีมีอิฐมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับนะครับ นะครับ แต่ว่าเป็นพระยุคนั้นนะครับยังไม่มีเศษพระแต่พระกำแพงครับแต่ว่าจะมีเศษพระเก่านะครับพระเก่าพระที่เอามาตัดออกมาแล้วมาส่วนผสมนะครับนะครับแต่ไม่ใช่เศษพระแตกนะครับไม่ใช่เศษไม่ใช่พระซุ้มกอนะครับแต่เหมือนกันครับแต่เป็นเศษอิฐพระเก่าเหมือนกันนะครับนะครับ เพราะพระยุคนี้สร้างสอง สอง สาม แปด หกนะครับยังไม่มีเศษพระซุ้มกอนะครับนะครับแต่ว่าจะมีเศษคล้ายๆกันครับเป็นเนื้อแดงๆคล้ายๆกันครับนะครับ ครับเพราะในนี้มีส่วนผสมของพระเศษพระเก่านะครับเศษพระเก่าเศษอิฐเศษที่เขาเป็นส่วนผสมไว้ในสมัยนั้นนะครับนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับดูครับ นะครับเดี๋ยวลงขยายให้ดูนะครับ นะครับ สวยไหมครับ นี่ครับแคลไซต์นะครับนี่ครับอันนี้คือแคลไซต์นะครับนี่ครับพระพระแบบนี้เขาแก่ปูนเนี่ยเขาแก่แก่พวกพวกพวกปูนไอ้ปูนแก่เนี่ยเขาแคลไซต์จะขึ้นยากครับแต่ถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นเป็นก้อนนะครับเดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับเราต้องขยายครับ พระแบบนี้จะขึ้นยากครับแล้วจะมีรอยลานรอยร้าวทั่วไปครับเพราะว่าตรงไหนเป็นเม็ดหินเม็ดปูนเก่าเม็ดพระเก่านะครับเม็ดอิฐเก่านะครับแต่ไม่ใช่พระซุ้มกอนะครับต้องแยกให้ออกนะครับนะครับ นะครับ เป็นพระอิฐเก่าเป็นพระ เป็นคราบน้ำหมากเก่าที่จับตัวเป็นก้อนนะครับแล้วคราบน้ำว่านเก่าจะเป็นก้อนเหมือนอิฐนะครับเป็นหินเพราะพระอายุเกือบสองร้อยปีนะครับ เขาก็จะทำให้ พระนี้จะมีรอยลานรอยร้าวแยกออกมาครับนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ครับนี่ลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ว่าพระจะมีความชัดเจนมีความเก่าถึงไหมครับอายุหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าปีนะครับ สร้างสองสามแปดหกนะครับ ดูครับพระนี่จะมีความแก่งเหี่ยวนะครับแห้งนะครับด้วยปูนแก่งนะครับดูครับ ดูครับดูความ ความแห้งความเหี่ยวแบบเก่าแบบธรรมชาติดูครับดูครับ ดูท่านดูนะครับดูครับขึ้นขมขึ้นสันหมดนะครับนะครับ คือนี่คือความเก่าของภาพโบราณครับดูครับ นี่ครับเราต้องดูแยกแยกด้วยสายตาครับดูครับนี่คือสายตาเราครับดูครับว่าเก่าเก่าจริงไหมครับรอยลานรอยร้าวต้องลานร้าวจริงๆนะครับมีเส้นเล็กเส้นน้อยเส้นใหญ่นะครับเพราะว่า เพราะว่าจะมีคราบซึมของพวกน้ำพวกน้ำอ้อยเคี่ยวพวกนี้ครับคราบน้ำ อ่าน้ำลักน้ำพวกนี้ครับก็น้ำว่านน้ำพวกนี้ครับซึมนะครับ แล้วก็จะมีครับ คือไม่ใช่เอาสีแต่งให้กลายเป็นรอยลานรอยร้าวนะครับดูเป็นฝอยรากผักชีนะครับดูครับแตกลายลานลายร้าวแล้วมีรากเล็กๆอีกครับฝอยๆครับเห็นไหมครับนี่คือการลานร้าวจากพระเนื้อนี้ครับจะเป็นแบบนี้ลักษณะพระเนื้อแก่งแบบนี้ครับนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ แตกแบบโบราณนะครับไม่ใช่เอาสีมาแต้มมาเขียนนะครับถ้าของร่อนแบบเขาจะเป็นเอาสีเอาสีมาทาครับนะครับนี่คือลานร้าวจริงๆนะครับแล้วก็มีคราบแคลไซต์วิ่งเล็กๆน้อยๆครับเรามีครุออกมาครับเนี่ยมีครุมีแตกมีย่อยสลายเสื่อมสภาพส่วนงอกได้ก็งอกเล็กๆๆครับงอกได้ไม่มากนะครับนี่เขางอกขึ้นมาครับนี่คืองอกนิดงอกเล็กๆน้อยๆครับพระยุคนี้เป็นพระปูนแก่งนะครับปูนแก่งนะครับ นี่ครับดูว่าแตกอย่างนี้ครับ ถึงบอกว่าพระสุริคังเราเราต้อง เข้าให้ถึงศึกษาให้ถึงนะครับเพราะว่ามีหลายแบบหลายเนื้อนะครับเห็นไหมครับข้างในครับดูครับเข้าไปลึกๆนะครับในรูครับมีครับแค่ไซส์เล็กๆครับเพราะเขาขึ้นไม่ได้ครับเพราะพระนี้เขาฉ่ำไปด้วยอ่าน้ำน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งน้ำพวกนี้ครับส่วนผสมแล้วก็ปูนเป็นปูนแก่งนะครับนะครับเห็นไหมครับ จะขึ้นได้แค่นั้นนะครับข้าวน้ำอ้อยเคี่ยวก็ขึ้นยากอยู่แล้วครับนะครับเขาพยายามก็คือมีอายุมากมากแล้วก็มีหดมีเหี่ยวมีหดมีแห้งนะครับนะครับเป็นชั้นๆกับขอบขบขบกันนะครับ คือ ก็เป็นธรรมชาติแบบนี้ครับนี่คือธรรมชาติของพระเป็นเนื้อแบบนี้นะครับแต่สมัยนั้นเขาเรียกบางกลุ่มเขาเรียกว่าเนื้อโกเดนะครับเนื้อโกเดที่เขาเรียกกันครับเนื้อโกเดนะครับที่คนเจ้าคนเซียนพระเขาขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่รังสิตนะครับเขาชื่อโกเดครับเขาสะสมพระแบบนี้มากนะครับนะครับนะครับเรียกเนื้อโกเดก็เนื้อเนื้อปูนแก่งนี่ครับนะครับนะครับดู ดูมวลสารข้างในครับนี่ครับ นี่ครับเก่าไหมครับดูครับนี่ครับน้ำอ้อยเคี่ยวครับดูครับครับเน่าของน้ำอ้อยเคี่ยวเป็นอย่างนี้นะครับดูไว้ครับนี่ครับนี่ครับน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ก็ไม่ไม่ใช่เศษผ้าแต่ผ้ากำแพงครับครับน้ำว่านนะครับครับน้ำว่านครับครับน้ำว่านแล้วครับดินเจ็ดโป่งนะครับดินดินครับดินครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับเราต้องส่องให้ดูให้ชัดนะครับ นี่ครับธรรมชาตินะครับดูครับดูครับข้าวน้ำอ้อยเคี่ยวเต็มไปหมดนะครับนี่ครับนี่คือ ลายลานลายล้าวแบบโบราณจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับดูหน้าผานะครับหน้าผาท่านไปเที่ยวหน้าผาหน้าถ้ำนะครับท่านเห็นรอยลานรอยล้าวธรรมชาตินะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับคือพระเนื้อแก่งในหินเนื้อปูนเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับดูครับธรรมชาติไหมครับ นี่แหละครับนี่คือการเกิดจากธรรมชาติฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้นี่ครับนี่ครับพระสมเด็จคลังถ้าเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับความแก่งความเหี่ยวความหดธรรมชาตินะครับเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับดูครับนี่แคลไซต์แคลไซต์ถ้าขึ้นได้ขึ้นแบบนี้นะครับนี่เขาขึ้นแบบนี้ครับดูไว้ครับนี่นี่ครับพระจะแก่งขึ้นแบบนี้ครับสารเป็นตะกร้อนะครับเป็นอย่างนี้ครับนะครับจะขึ้นแบบสารเป็นตะกร้อนะครับแล้วเป็นเป็นแท่งๆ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 นี่ครับนี่เขาจะเป็นแท่งๆอย่างนี้ครับนี่ครับต่อไปก็จับตัวเป็นก้อนได้เพราะเป็นก้อนได้ก็เป็นเม็ดพระธาตุนะครับนี่คือแคลไซต์จะแคลไซต์เป็นอย่างนี้ครับนี่ครับเขาขึ้นได้เขาขึ้นเป็นแบบนี้ครับ พอขึ้นขึ้นบางองค์ขึ้นได้ก็เหมือนเม็ดเม็ดเทาครับเป็นก้อนๆนะครับเขางอกขึ้นมาเพราะตรงนี้เป็นที่ต่ำนะครับเขาก็มีสูงมีต่ำไม่เท่ากันเขางอกขึ้นมาพองอกขึ้นมาได้เขาจะปิดตรงนี้ครับนี่ครับไหมครับเราดูด้านในครับเข้าไปดูด้านในครับ ข้างในครับในช่องรูนะครับ นี่ครับ นี่ครับข้างในเห็นไหมครับเห็นไหมครับเขาลึกลงไปครับเห็นไหมครับอันนี้เขางอกขึ้นมาประสานกันมาครับเหมือนมันเป็นบางผืดนะครับดูครับเป็นเส้นแก้วๆนะครับนะครับ นะครับขึ้นมาครับไหมครับเป็นเส้นๆฝอยๆนะครับนี่คือแคลไซต์เกิดจากธรรมชาตินะครับ เกิดจากธรรมชาติดูไว้ครับในลักษณะแคลไซต์แคลไซต์ที่งอกเป็นฝุยเป็นละอองเป็นเป็นเหมือนปุยนุ่นเหมือนปุยเมฆแล้วก็เป็นเส้นนะครับเป็นเส้นเป็นใยนะครับขึ้นเป็นแบบนี้ครับเอกลักษณ์ของแคลไซต์โบราณขึ้นแบบธรรมชาตินะครับไม่มีไม่มีเหมือนกันนะครับ หนึ่งเดียวนะครับขึ้นไม่เหมือนกันนะครับดูครับนี่ครับ นี่ดูแคลไซต์ครับคือทำไมเขาขึ้นแบบนี้เพราะข้างล่างก็เป็นหลุมเป็นหลุมแล้วเขามีอากาศขึ้นมาได้เขาขึ้นบางผืดงอกทับเพราะ เพราะเนื้อเนื้อปูนเนื้อปูนชนิดนี้แคลไซต์ขึ้นยากมากครับ นะครับ นะครับดูครับนี่แหละเอกลักษณ์ของพระยุคนี้ครับนี่ครับสร้างสองสามหกแปดนะครับ สองสามแปดหกนะครับสองสามแปดหก นะครับ นี่ครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก คราบคราบน้ำหมากคราบคราบดินคราบพระเก่านะครับจะมีครับแต่ว่าไม่ใช่พระซุ้มกอนะครับต้องดูให้ดีนะครับเพราะพระยุคนี้ยังไม่มีพระซุ้มกอนะครับนะครับบางครั้งเราก็พลาดนะครับนะครับ พอเราต้องมา มามาเรียนรู้ควบคู่กับกับ กับประวัติศาสตร์ด้วยนะครับการสร้างนะครับ นะครับทีนี้เรามาดูดูด้านหลังนะครับ เราให้ดูดูสององค์นะครับ ดูครับดูครับที่บอกรากผักชีรากผักชีเนี่ยครับดูไว้ครับเนี่ยรากผักชีครับเนี่ย ลายแตกรากผักชีนะครับดูไว้ครับเนี่ยครับคือรากผักชีครับเนี่ย เนี่ยรากผักชีครับดูไว้ครับเนี่ยถ้าคนไม่รู้ว่าแตกรากผักชีเป็นแบบไหนครับดูไว้ครับเนี่ยนี่นะ แตกแบบนี้ครับนี่ครับ ดูยุบเหี่ยวหดงอกขึ้นมานะครับธรรมชาติดูครับ นี่ธรรมชาติเลยครับ ดูครับมีสูงมีต่ำนะครับไม่เหมือนกันนะครับดูครับ เนี่ยพระโบราณเป็นอย่างนี้ครับ นี่แตกรากผักชีครับ ไม่มีสิ้นสุดครับนี่ครับแตกแบบนี้ครับ เพราะพระเขาเนื้อแกร่งเขาก็จะแตกแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ครับนี่ครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ครับอันนี้คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ใช่เม็ดเศษผ้าแต่พระกำแพงนะครับดูไว้นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นพวกคราบดินเจ็ดโป่งนะครับดินศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาจะกดเป็นกรดออกมาเป็นสีแบบนี้นะครับบางท่านก็บอกว่าคราบน้ำหมากนะครับแต่นี่พวกนี่แคลไซต์ขึ้นใหม่นะครับนี่แคลไซต์ขึ้นเก่านะครับนี่จะปิดรูนี่ครับเนี่ยนี่ครับเขาจะปิดรูไหมครับเห็นไหมครับนี่นี่เขาปิดแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับอันนี้ก็คราบดินคราบดินดินดินเจ็ดผ้านะครับสีฟ้านี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับเขาปิดรูก็ปิดยากครับเนี่ยอันไหนขึ้นได้เขาขึ้นนะครับอันไหนขึ้นไม่ได้เขาขึ้นไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นปูนแกงไงครับนี่ครับปูนแกงครับเห็นไหมครับขึ้นเล็กๆนะครับอันไหนขึ้นได้ก็ขึ้นได้นะครับนะครับถ้าขึ้นได้ขึ้นเป็นก้อนอย่างนี้เลยครับเนี่ยขึ้นเป็นก้อนอย่างนี้เลยครับนี่ครับอันนี้ก็ปิดแล้วครับนี่ครับนี่ครับมีรอยลานรอยร้าวนะครับนี่ครับนี่ไม่ใช่เศษผ้าแต่พระกำแพงนะครับต่อยขยายให้ดูครับ อันนี้เป็น อันนี้คราบดินนะครับเป็นคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดินเจ็ดโป่งนะครับ ดูครับมีสูงมีต่ำนะครับมีขอบขึ้นขมขึ้นสันมีรอยลานร้าวแตกแยก เป็นเอกลักษณ์ธรรมชาตินะครับเหมือนหน้าผานะครับนะครับธรรมชาตินะครับดูไว้นะครับเหมือนลำคลอง ลำคลองน้ำตกนะครับเนี่ยคือธรรมชาตินะครับ <coughs> นี่คือพระ เอกลักษณ์ของพระโบราณนะครับจะเป็นอย่างนี้ครับพวกนี้ดูดแม่เหล็กติดนะครับก็จะมีแร่นะครับมีแร่เหล็กไหล เหล็กไหลกันยวงแร่เหล็กเหล็กไหลผงไผ่ดำในนี้ครับนะครับ นะครับเดี๋ยวผมไปขยายให้ดูครับต้องมีครับ เพราะพระชุดนี้ เขามีแร่แร่แร่ธาตุเหล็กนะครับส่วนผสมนะครับ แต่ก็ติดน้อยติดมากติดเบาๆนะครับเออนี่เจอแล้วครับนี่แร่เหล็กไหลเงินยวงนะครับนี่นี่ครับ เห็นไหมครับนี่แร่เหล็กไหลเงินยวงนะครับ นี่ครับ บางคนเขาบอกว่าแร่เป็นแร่เป็นแร่โรเดียมเป็นแร่พวกทองคำขาวครับแต่เราต้องไปตรวจสอบก่อนนะครับแต่เราก็พูดได้มันสีขาวๆครับนี่ครับสีเงินเงินเหมือนกันครับนี่ครับ นี่ครับ เพราะว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นั่นนะครับสมัยก่อนเป็นของที่มีพุทธคุณนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับแต่สมัยนี้มีเครื่องตรวจสอบแล้วสบายหน่อยนะครับ มันจะขึ้นค่านะครับขึ้นค่านะครับเนี่ยสมัยก่อนเราเห็นสีอย่างนี้แล้วก็นึกว่าเป็นเศษผ้าแต่พระกำแพงนะครับเพราะกล้องเรายังไม่ยุคแรกๆที่ผมลงกล้องไปครับกล้องผมที่แรกๆนะกล้องมันเล็กๆซื้อมาจากจีนครับเล็กๆแล้วก็นึกว่าเศษอย่างนี้อ๋อเศษผ้าแต่พระกำแพงนะครับไหนได้มันไม่ใช่ครับดูดีครับนี่ครับมันไม่ใช่เศษผ้าแต่กำแพงครับ ดูให้ดีนะครับเพราะพระยุคนี้ยังไม่มีเศษผ้าแต่พระกำแพงนะครับเห็นไหมครับนี่คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับเห็นไหมครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่ง บางท่านอาจารย์ก็บอกคราบน้ำคราบน้ำหมากนะครับพูดได้ครับเพราะถือว่าเป็นคราบดินคล้ายๆกันครับคราบน้ำหมากคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งครับเห็นไหมครับเพราะในยุคนี้ยังไม่มีเศษผ้าแต่พระกำแพงนะครับยังไม่มีนะครับเพราะนี่สองสาม สองสามแปดหกครับร้อยเก้าสิบกว่าปีนะครับพระองค์นี้ครับดูครับนี่แหละครับนี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นคราบน้ำหมากหรือคราบคราบคราบน้ำดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดินเจ็ดโป่งนะครับนะครับ บางทีกล้องแต่ก่อนกล้องยังไม่ชัดครับแล้วก็มโนเอาครับมโนด้วยครับ <laughs> ผิดพลาดประการใดก็ขอขมาโทษครับสมัยก่อนครับบอกกล้องไม่ดีครับ อันนี้กล้องเราชัดเจนนะครับเราจะรู้นะครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับมันไม่ใช่เศษผ้าแต่พระกำแพงเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับมันเป็นอะไรรู้ไหมครับพวกนี้คราบน้ำหมากคราบน้ำหมากครับคราบน้ำหมากครับเห็นไหมคราบน้ำหมากนะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับนะครับ มันเป็นขุยๆครับเป็นขุยๆเป็นขุยๆแล้วก็เป็นคราบดินเจ็ดโป่งนะครับอยู่ด้วยกันครับ คราบดินเจ็ดโป่งก็ได้ครับน้ำหมากก็ได้นี่ผมพุทธคุณทั้งห้านะครับนะครับ นะครับ ดูครับความเก่าครับดูความเก่าของพระครับ นี่ครับความเก่าของพระครับ นี่ครับคราบน้ำหมากครับเห็นไหมครับคราบน้ำหมากคราบน้ำดินเจ็ดโป่งสีคล้ายกันครับเรียกได้หมดนะครับ นะครับ เพราะเราตรวจตรวจไม่ได้ครับมันเป็นเป็นคราบดินครับเป็นคราบดินมันก็ครับมันก็ขึ้นเป็นดินนะครับ นี่ครับ เป็นอีกองค์หนึ่งครับ อีกองค์นึงครับสวยครับ นี่ครับองค์หนึ่งนี้องค์เล็กครับองค์เล็ก ครับสวยครับดูแตกเหมือนกันเลยครับเห็นไหมครับ แตกแบบนี้ครับดูครับแตกแปลกไม่เหมือนชาวบ้านครับ ดูครับ แตกแบบนี้ครับดูครับแตกแตกไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนพระทั่วไปนะครับก็แตกเป็นแบบรากผักชีครับ ครับแตกแบบนี้ครับแตกหน้าแตกหลังหมดเลยครับ พระเนื้อแกร่งครับเป็นอย่างนี้ครับดูครับธรรมชาติครับ คือเขาเสื่อมสภาพเลยครับดูครับเขาเสื่อมสภาพเป็นกำแพงครับนะครับเนี่ยเขาเสื่อมสภาพเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ เสื่อมสภาพ ครับสวยมากครับเนี่ยธรรมชาติครับแตกอย่างนี้ครับ แตกรากผักชีแตกโบราณครับอย่างนี้เรียกแตกรากผักชีครับ แตกโบราณครับ นี่ครับโอ้ยเขียวๆนี่อะไรครับเขียวเขียวเขียวหรือฟ้าฟ้าฟ้าครับเนี่ย โอ้เนี่ยครับดินครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับดินครับเดี๋ยวดูไว้ครับนี่ครับดินเจ็ดเจ็ดท่าครับดูไว้ครับเนี่ยเป็นน้ำดินนะครับเห็นไหมครับเป็นน้ำดินครับ นะครับเป็นน้ำดินไม่เป็นก้อนนะครับคือดินนะครับ เนี่ยคราบดินศักดิ์สิทธิ์จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้นะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดท่านะครับ เขาขึ้นมากับคราบแคลไซต์ครับเกาะกันมาเขาก็จับตัวเป็นก้อนนะครับนะครับทำไมเป็นเขาเป็นอย่างนี้ครับ จะได้เข้าใจนะครับ นี่ครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย นี่ครับน้ำอ้อยเคี่ยวครับน้ำอ้อยเคี่ยวครับเห็นไหมครับ น้ำอ้อยเคี่ยว อันนี้ ผงพุทธคุณทั้งห้านะครับจับตัวเป็นก้อนแข็งแล้วพระเหี่ยวหดลงไปยุบแล้วจะมีคราบน้ำอ้อยเคี่ยวอยู่ด้านในด้วยนะครับ ต้องมีแคลไซต์งอกขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ดูในสายตาผมนะครับ คือเราพินิจดูด้วยสายตาเราที่ความช่ำชองดูพระมามากกว่า เรามีพระมากกว่าหมื่นองค์นะครับมากกว่านะครับไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่เราก็ดู เราดูมานานมากมายครับก็คือมีความช่ำชองทางนี้ครับเราชอบดูของเก่านะครับ นะครับแล้วก็เทียบอายุอายุด้วยสายตาว่าลักษณะอย่างนี้จะอายุเท่าไหร่เท่าไหร่เรามาเทียบเคียงประวัติศาสตร์แล้วประวัติศาสตร์พระมวลสิ่งของหรือ วัตถุที่จะ อายุหนึ่งร้อยหกสิบปีหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดปีจะเป็นแบบไหนเราก็ต้องไปหาเทียบเคียงจากสิ่งธรรมชาตินะครับอันนี้เขาเป็นหินเป็นดินเป็นเนื้อผงเสื่อมย่อยสลายเสื่อมสภาพหรือความเหี่ยวความหดมันจะเป็นลักษณะไหนประกอบไหนปูนหินอิฐ แล้วก็ปูนปูนเปลือกหอยเก่าแล้วจะเป็นขนาดไหนแล้วระดับหนึ่งร้อยหกสิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีมันจะเป็นยังไงนะครับนี่คือมันคือเราต้องมีการเทียบเคียงจากของที่เราเราต้องไปดูจากธรรมชาติดูเปลือกหอยก็เอาเปลือกหอยมาดูที่เก่าๆนะครับความเทียบเคียงดูนะครับนะครับ นะครับแล้วมวลสารอะไรที่ที่ที่เป็นอย่างสีอย่างนี้มันมีหลายสีมีคราบน้ำหมากคราบน้ำว่านคราบดินศักดิ์สิทธิ์คราบน้ำแร่นะครับ คราบนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับคราบน้ำหมากจริงๆครับ คราบน้ำหมากคราบดินเจ็ดดิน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 จิตโป่งก็ได้ครับเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมครับเป็นคราบดินเจ็ดโป่งหรือคราบน้ำหมากก็ได้คราบคราบน้ำว่านก็ได้ครับออกมาลักษณะเดียวกันนะครับเขาไม่เป็นก้อนนะครับถ้าเป็นก้อนแข็งๆก็คือเป็นเศษผ้าแตะพระกำแพงแต่พระยุคนี้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้มีส่วนผสมของผ้า ผ้าแตะพระกำแพงครับดูคล้ายๆกันครับคล้ายๆเศษอิฐนะครับ นี่ครับคล้ายๆเศษอิฐนะครับคล้ายๆกันมากนะครับ นี่คือมีคราบ ลงรักนะครับนี่ครับดำๆนะครับคราบน้ำอ้อยเคี่ยวตก นี่ครับคราบน้ำอ้อยเคี่ยวครับ นะครับเป็นคราบน้ำอ้อยเคี่ยวคราบลักยางไม้ครับพวกนี้ คล้ายๆยางไม้ครับ ยาง ลักน้ำเกลี้ยงนะครับพวกลักน้ำเกลี้ยงผสมกับ ใบ ใบไม้เผาครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ